ได้ เพราะหนึ่ง เราคุยคุณภาพของเครื่องกรองที่มีประสิทธิภาพในการทำน้ำให้เราดื่มได้ นะครับ น้ำคือปัจจัยที่ห้านะ ขาดได้ไหม และถ้าน้ำสุ่มสี่สุ่มห้ากินได้ไหม แล้วเราลองไปดูที่น้ำในท้องตลาดมันมีอยู่กี่ประเภท มันมีเยอะมาก จริงไหมครับ บางทีสุ่มสี่สุ่มห้าไปกินเสี่ยงนะ เสี่ยงไหมครับ เห็นน้ำใสๆแล้วกินนึกว่าสะอาดไม่ใช่ ผมครูวิทยาศาสตร์นะ เป็นครูเคมี เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าเวลาเราพูดเรื่องน้ำเนี่ย ถ้าถามผมนะ ถ้าถามผม ประสิทธิภาพของน้ำเนี่ยที่ออกจากเครื่องกรองในท้องตลาด มันก็พอๆกัน เพียงแต่จุดเด่นของเราเนี่ย เราจะดึงอะไรออกมาให้เขาดู อย่างตอนนี้เนี่ยมาตรฐานน้ำดื่มของเราเนี่ยอยู่ในมาตรฐานของน้ำด่าง น้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์ บางครั้งเวลาเราไปบอกลูกค้า การเปลี่ยนคำบางคำเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายขึ้น ไปถึงยืนพูดกับตาสีตาสาแล้วบอกว่า น้ำอัลคาไลน์เขาไม่รู้หรอกครับ แต่ถ้าพูดว่าน้ำด่างรู้ไหม โฆษณามันมีทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นการเอ่ยน้ำด่างเนี่ย เราก็ต้องอธิบายคำว่าน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์ให้เป็น น้ำดื่มทั่วไปดื่มแค่แก้กระหาย แต่น้ำด่างเนี่ยเขาเป็นน้ำที่ดื่มเพื่อแก้กระหายเพื่อให้ประโยชน์ และยังบำบัดในการดูแลป้องกันโรคบางโรคได้ด้วย ความดีมันเพิ่มขึ้นตรงนี้ และคุณภาพน้ำด่างเรามีหลายตัวไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะ วันนี้ก็แปลกใจว่าทำไมเซฟเขาจึงเอาเฉพาะตัวใหม่มานะครับ ตัวเก่าๆนี่ลืมมันแล้วเหรอครับ อ่ะยังไม่ลืมนะ เพราะฉะนั้นเรามีเครื่องกรองน้ำอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับ อย่างน้อยๆ สี่ถึงห้า ประเภท เพราะฉะนั้นไปศึกษาคุณสมบัติเฉพาะของเขาให้ดี ตัวใหม่มีข้อดีนะครับ ได้น้ำด่างขนาดเล็กกระทัดรัดสวยไหมฮะ อะไรที่กระทัดรัดสวยหมดนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้มันเพลผลากขึ้นมามันไม่สวย <laughs> จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นอันที่สองแล้วใช่ไหม เวลาจะเสนอเครื่องกรองน้ำอันดับแรกดูตัวเองก่อน อันดับที่สองดูคุณภาพ อันดับที่สามคนจะซื้อของเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ราคา ใครเป็นคนคิดก่อนคนแรก คุณนั่นแหละ นี่ถ้าคุณอยู่ใกล้ศาลไกรพงศ์นะเขาตัดคอทิ้งหมดเลย ในฐานะที่คุณตัดสินให้คนอื่นก่อน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นราคาของเซฟจะถูกหรือไม่ถูก อยู่ที่คุณนะครับ ถ้าตั้งราคามาเป็นราคาราคาปกติ มันสูงทำให้มันต่ำง่ายๆครับ แค่บอกราคาสมาชิกลงมา เขาก็จะถูกลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ ใครเป็น Bronze Star ถูกลงอีก ใครเป็น Silver ถูกลงอีก ใครเป็น Gold ถูกลงอีก ใครอยากถูกที่สุดขึ้น Diamond มาเลย โอเคไหมอ่า Diamond ขึ้นยากไหมทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เป็น วิธีลัดง่ายนิดเดียวดู Diamond Diamond คนไหนเดินมาคนเดียว คนนั้นแหละสามารถใส่ชื่อผู้สมัครร่วมได้ โอเคไหมครับอ่าโอเค <laughs> สามอย่างแล้วใช่ไหม อ่ะสมัครเลยใช่ไหมอันนี้พิจารณาก่อน <laughs> สามข้อแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอของสินค้าใหญ่ๆ อยากจะบอกว่าข้อสุดท้าย มันเป็นไม้เด็ด คนซื้อของชั่วโมงนี้ในชั่วโมงวิกฤตจะควักเงินเป็นหลายหลายพันหลายหลายหมื่น เขาจะต้องพิจารณาอย่างทวน ถี่ถ้วนก่อน จริงไหมครับพิจารณาอย่างถี่ถ้วนที่จะควักเงินออกมาจ่าย แต่อย่าลืมนะ เรามีโปรโมชั่นมากมายที่จะช่วยได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ใครซื้อเครื่องตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ่านี่ขนาดเซฟเองก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาขายเท่าไหร่ <laughs> หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ป่ะ ใครเสนอตัวนี้ไปบอกลูกค้าด้วยเลยเพื่อสุขภาพของเรานะครับ น้ำผลไม้ที่ดีที่สุดในโลกคือน้ำทับทิมบอกให้เขาแลกไปเลยสิบสองขวดลังหนึ่ง ราคาขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอาให้ลูกให้หลานกินวันแม่ก็ได้นะครับวันแม่ซื้อเครื่องให้แม่เครื่องหนึ่งได้น้ำดีให้แม่เอาน้ำทับทิมไปให้อีกลังหนึ่งในราคาที่พิเศษสุดดีไหมครับ เพราะฉะนั้นมองให้ดีแต่อยากจะบอกว่ายี่สิบเอ็ดนี้เป็นวันดีเดย์อีกวันหนึ่งที่ลูกค้าจะได้เปรียบที่สุด ผมจะบอกท่านว่า ใครที่ทำกิฟฟารีนแล้วถือบัตรเครดิตกิฟบัตรเครดิตนะครับ กิฟฟารีนอีออนนะครับ คุณซื้อเครื่องนี้เครื่องเดียวแลกน้ำทับทิมได้ลังหนึ่งแต่คุณเอากระเป๋าของอีออนที่เขาให้เราฟรีเนี่ยไปให้ลูกค้าอีกใบหนึ่งมูลค่าตั้ง สามพันสองร้อยเก้าสิบ คุณว่าลูกค้าคนไหนมันไม่เอาบ้าง เอาไหม เอาสุขภาพสี่ข้อนี้คือสิ่งที่เขาขายแต่อยากจะเรียนท่านอย่างนี้สุขภาพไม่มีวางขายในนี้นะ วันนี้ถ้าคุณไม่ยอมเสียเงินแค่หลักพันหรือหลักหมื่นต้นๆแต่คุณรอจะไปเสียเงินหลักแสนในโรงพยาบาลแล้วก็อันนี้พิจารณาเอง นะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นสะดวกสบายเอาไว้นี่ แต่ถ้ายังอยากใช้กำลังในการที่จะออกกำลังบ้างดีกว่านั่งเฉยๆแล้วไม่ออกกำลังซื้อแกนพัดไปก็ได้เพราะแกนพัดเนี่ยตักน้ำแล้วใส่ออกกำลังกายไหมฮะ ออกไหม เราออกกำลังกายตลอดทั้งวันเดี๋ยวกินเดี๋ยวตักเดี๋ยวกินเดี๋ยวตักจริงไหมครับแต่อยากจะเรียนท่านอย่างนี้แกรนพัดคือน้ำแร่น้ำด่างเขาเป็นน้ำที่มีคุณภาพสูงมาก ศึกษาดีๆและบอกดีๆนะครับคุณก็สามารถที่จะทำตัวเลขของเครื่องกรองน้ำได้ นะครับเครื่องกรองน้ำหลายคนมองเป็นของที่ราคาสูงแล้วก็ตัดสินใจปิดการขายที่ใครเลย ที่เราคิดว่ามันคงทำไม่ได้ แต่อยากจะให้เปลี่ยนแนวคิดใหม่นะลองสักครั้ง ลองสักครั้งใครที่อยากรู้วิธีการหรือเทคนิคเข้าไปดูใน Facebook นายณรงค์ศักดิ์ได้เลยเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดนี้ผมจะออกใหม่มาอีกล็อตหนึ่ง เป็นเอกสารเฉพาะเครื่องกรองน้ำโดยตรงเท่านั้น นะครับ เพื่อต้องการทำให้พวกเราเนี่ยนำเสนอแล้วให้ได้ยอด อยากให้ขึ้น diamond ทุกคนนะ แล้วก็อยากจะให้มีรายได้ ขึ้นทางตรงไม่ได้จะไปเอาทางลัดก็ต้องถามผมก่อน <laughs> โอเคนะครับ วันนี้กับการนัดพบเจอกันแค่นี้ก่อน เอาไว้โอกาสดีๆ แล้วจะมาคุยให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่เล็กครับขอบคุณพี่เล็กครับอย่าเพิ่งลงครับพี่เล็กครับ เรามีของที่ระลึกให้พี่เล็กณรงค์ศักดิ์ เพชโรภาสนะครับ แล้วก็วันนี้พี่เล็กฝากไว้สี่ข้อครับถ้าถ้าทำได้สี่ข้อนี้ท่านถึง diamond ทุกคนไปถึง diamond ไหมครับ ถึงไหม บางคนบอกถึงแล้วอยู่แค่นี้อ่ะถึงแล้ว คนละอย่างนะฮะโอเคโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองกรรมการนะครับท่านไพฑูรย์หอมจันทร์นะครับให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับ สี่หัวข้อครับที่พี่ที่พี่เล็กณรงค์ศักดิ์ได้มาได้มาพูดกับเราไว้นะฮะหนึ่งคือ ต้องทำตัวเองก่อนว่าให้เราให้เราเป็นผู้ที่พร้อมที่จะขยายงานก่อนนะต้องต่อไปต้องเรียนรู้เรื่องเครื่องนะครับเรียนรู้เรื่องเครื่องเสร็จเข้าไปหาสมาชิกฮะแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆวันนี้ท่านขยายงานเครื่องน้ำท่านต้องรู้ข้อมูลเครื่องน้ำก่อนไม่จำเป็นต้องเครื่องน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจะขยายงานท่านต้องรู้ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวท่านใดที่มีข้อมูลต้องการสอบถามนะครับติดเจอวิทยากรท่านไหนดึงมาสอบถามได้เลยเดี๋ยวจะมาพบกับช่วงสาธิตอีกรอบหนึ่ง
ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงสาธิตเครื่องกรองน้ำนะครับ
นะครับ
ซึ่งระหว่างการสาธิตเราจะมีถามตอบเพื่อ
อ่า
ชิงรางวัลเล็กๆน้อยๆตลอดเวลานะครับ
มีรางวัลด้วยใช่
มีรางวัลตลอดเวลานะครับสำหรับการถามตอบตรงนี้นะครับผม ปรบมือต้อนรับอาจารย์ปริญญาครับผม
สวัสดีครับ กลับมาถึงรอบนี้นะครับ เราจะมาดูประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนกันนะครับ เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ ได้ข้อคิดจากท่านไดมอนด์ไปดีไหมครับ นะครับ ดังนั้นนำไป ขยายงาน